สวัสดีครับวันนี้ผมก็มีอ่าของดีมาแนะนำแล้วก็ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับวันนี้ผมมีเหรียญอ่ช้างสามเียน,นะครับเป็นขนาด3.5เซนติเมตรนะครับเป็นเหรียญเงินกับเหรียญทองนะครับเป็นเหรียญที่อ่าหาชมยากนะครับแล้วก็ เป็นเหรียญที่สวยงามมากนะครับเหรียญนี้ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันเป็นลักษณะของเหรียญที่เสียนกลับนะครับเป็นลักษณะเสียนกลับทั้งสองเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่มีความสวยงามมากๆนะครับและก็พบเห็นน้อยมากนะครับ มีการสร้างออกมาน้อยแล้วก็ยังไม่เคยเห็นมีนะครับยังไม่เคยเห็นมีใครนะครับที่จะมีแบบนี้นะครับเหรียญน,นี้เป็นเหรียญที่ผมเก็บสะสมมานะครับเป็นบุญตาอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับชมแล้วก็เป็นบุญตาที่ได้สะสมนะครับเป็นเหรียญที่สวยงาม เป็นเหรียญเนื้อเงินกับเนื้อทองนะครับผมไม่ทราบว่าเขาสร้างเป็นที่ะระลึกในโอกาสใดแต่ว่าทั้ง2เหรียญนะครับมีความคมชัดสวยงามแล้วก็ไม่ได้บวมนะครับไม่ได้วมเป็นเหรียญที่สวยงามจริงๆครับเหรียญผมเก็บไว้นานแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เอามา ล้างสไลด์แล้วก็แลดูจะเงาๆานิดนึงทั้งสองเหรียญก็เป็นเหรียญที่เหมือนกันนะครับมีขนาดเท่ากันแล้วก็มีความสวยงามครับภาษาอังกฤษชัดเจนครับภาษาอังกฤษชัดเจน นะครับแล้วดูเครื่องหมายบนบ่านะครับชัดเจนนะครับไม่เบอร์นะครับไม่เบอร์นะครับพื้นผิวตัวหนังสือนะครับเป็นไม่ได้เรียบนะครับไม่ได้เรียบมันนะครับตัวหนังสือจะเหมือนกับอ่าเป็นใสๆนะครับแล้วก็พื้นผิวของเหรียญแล้วก็ลักษณะของเหรียญสวยงามมากๆครับผมสวยงามมากมาก ทั้งสองเหรียญน,นะครับเป็นเหรียญที่มีขนาดเท่ากันนะครับมีความสวยงามมากครับครับตัวภาษาอังกฤษชัดเจนนะครับทั้งสองเหรียญภาษาอังกฤษชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นเหรียญที่เอ่องดงามจริงๆครับงดงามจริงๆ ก็เป็นมันสะท้อนนิดนึงนะครับต้องขออภัยอ่าแล้วก็ตัวตัวหนังสือนะครับเหมือนจะเป็นอ่าเป็นผิวที่อ่าไม่ได้เรียบมันนะครับจะลักษณะมีความเป็นผิวแบบว่ากัดทรายหรือยิงทรายนะครับพื้นผิวตัวหนังสือ แล้วก็ดูเครื่องหมายนะครับเครื่องหมายยศบนบานะครับมีความสวยงามชัดเจนนะครับความสวยงามชัดเจนอันนี้เป็นเหรียญที่มาคู่กันนะครับผมไม่ทราบว่าเขาสร้างเป็นที่ระลึกหรือว่าสร้างมาเพื่อไว้ใช้นะครับเพราะว่าตอนที่สร้างเหรียญออกมา จะเป็นเหรียญขนาด5เซนซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ยังไม่ทันมีการนำมาใช้งานจริงก็ยกเลิกไปก่อนนะครับแล้วก็เหรียญน,นี้ผมไม่ไม่เชื่อว่าจะเป็นการสร้างมาเพื่อไว้ใช้นะครับน่าจะเป็นที่ระลึกอะไรสักอย่างหนึ่งสวยงามนะครับแล้วก็ผิวหน้าของเหรียญก็เหมือนกับว่าเขาเคลือบเคลือบปีบ,งบางๆหรืออะไรนะครับ ผมก็เอ่อไปล้างมารู้สึกว่าจะออกจากฟิล์มก็เคลือบบางๆก็รู้สึกว่าจะเหลุดออกไปเล็กน้อยนะครับจับดูลักษณะเหมือนผิวมีการเคลือบนะครับแต่สีเป็นเหรียญทองนะครับสีเป็นเหรียญทอง สวยงามครับสีเปลี่ยนทองสวยงามทั้งสองเหรียญน,นะครับสวยงามมากๆครับผมชอบมากๆเลยครับหายากมากแล้วก็คงไม่มีมาอีกแล้วครับสวยงามจริงๆครับขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับวันนี้ผมก็แนะนำแค่นี้หละครับ เออนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับขอบคุณนะครับ